อ่าครับ เอ่อ Coleman Waterfall นะครับ ตัวนี้เต็นท์ ขนาด ห้าคนนะครับ ตอนนี้กางเสร็จละ ก็รูปร่างหน้าตาก็ที่เราเห็นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือตัว Coleman Waterfall ที่ หลายคนถามผมว่ากางยากไหมกางยังไงนะครับ เมื่อกี้ผมได้อธิบาย trick ไปละ trick ง่ายๆเลยคือจำขอบสายเชือกนะครับ สีดำเสาสีดำขอบสีเทาเสาสีเทานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันว่าภายในเต็นท์ที่บอกว่านอนได้ห้าคนเนี่ย เป็นยังไงบ้าง อ่ะตามผมเข้ามาครับ ตัวประตูเองเนี่ยทำไว้ค่อนข้างจะด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างจะทำไว้ดีนะฮะ ห้องแรกเนี่ยคือห้องด้านหน้าห้องนี้นะครับ ออกแบบมาให้เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ มีความกว้างนะครับ พอสมควร เอาจริงๆแล้วเนี่ยแค่ห้องเนี้ยสามสามคนเนี่ยผมว่านอนได้ นะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็พับเก็บนะฮะ ตัว Waterfall เนี่ยในส่วนตัวผมผมมองว่าเขาออกแบบมาให้มีพื้นที่ประโยชน์ใช้สอยแล้วก็ใช้งานได้ง่าย พอสมควรนะครับ เต็นท์มีลักษณะสูงซึ่งง่ายต่อผู้หญิงและเด็กกว้าง ถ้าเกิดสังเกตดีด้านข้างนะครับ จะเปิดได้ จะมีซิปเปิดออกเป็นประตูได้นะครับ ให้อากาศโฟลว์ระบายได้เต็มที่นะครับ ค่อนข้างจะกว้างขวาง แล้วก็ ถ้าเกิดสังเกตดูดีๆนะครับ จากด้านข้างผม นี่คือระบบถ่ายเทอากาศนะครับ ตัวเต็นท์เองเนี่ยไม่ได้ติดกับตัว flysheet เองเนี่ยไม่ได้ติดกับตัวเต็นท์เลยทีเดียว เพราะฉะนั้น พื้นที่เหล่านี้มันจะทำให้อากาศ flow ไหลเข้าไปด้านในได้จนกระทั่งถึงด้านหลัง ดังนั้น สิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้คือ มันลดปัญหาการเกิดหยดน้ำได้พอสมควรนะครับ โอเค หมดจากด้านข้าง อ่า ต่อมาครับ มาดูกันว่าข้างในนะครับ ห้องด้านในที่บอกว่านอนได้ห้าคน นะครับ ปึ๊บ นะครับ นี่คือภายในที่เป็นที่เรียกว่าห้องนอนนะครับ กว้างมาก นะครับ ตรงด้านข้างนะครับ มุ้งไฟชิดด้านนอกสามารถเปิดได้นะครับ ด้านใน ถ้าเกิด ตอนนี้ใครที่มีตัว e v e n t o n สี่คนเวอร์ชันสอง วี สอง นะครับ จะเห็นว่าตรงเนี้ย ออกแบบมาให้ของ e v e n t o n เลยคือมีรูระบายอากาศด้านหลังให้ แต่ไม่ได้มีด้านเดียวนะครับ เขาออกแบบมาให้ได้ทั้งสองข้าง และนี่อย่างหนึ่งที่ผมชอบมาก ผมสามารถที่จะเอาอะไรมายัดใส่ตรงนี้ก็ได้ เขาให้มาเผื่อสำหรับคนหลายๆคนนะครับ นะฮะ ส่วนเราสามารถที่จะพับได้นะครับ ขอบยกมาจากพื้นสูงพอสมควรนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าตัว flysheet เองกับตัวเต็นท์เนี่ยมีความห่างพอสมควรเพราะฉะนั้น ถ้าฝนตกไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะกระเด็นเข้ามาด้านด้านในเต็นท์ ซึ่งผมมองว่าเป็นดีไซน์ที่ ผมว่าน่าจะตอบโจทย์หลายคนนะ ครับ มาถึงตรงนี้ อย่างที่บอกครับ ตัวเต็นท์ออกแบบมาให้กว้าง มีระบบการถ่ายเทอากาศที่ดีมาก นะครับสังเกตดีๆระหว่างที่ผมอธิบายอยู่เนี่ยจะมีลมตีเข้ามาตลอดนะสังเกตจากตัว flysheet ที่มันไหวๆอยู่นะครับเห็นไหมฮะ Waterfall ออกแบบให้มีทางเข้าได้สองข้าง นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดด้านหน้าเขามีกิจกรรมกันอยู่ท่านเข้าไม่ได้ ท่านก็มาเข้าที่ด้านหลัง
ปล่อยขาสั้นไปก่อน
เห็นไหมฮะ